สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับก็เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับมวยมี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 4 U 24 นะครับมาตอน 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ รอบที่2นะครับรับชมได้ทางแอป ปายทีวีนะครับก็ มาตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับรอบแรกคู่ที่1นะครับสิงห์ชุมพลนออนวัฒน์ยิมนะครับเจอกับเสือสองแลลาวัยมวยไทยนะครับคู่นี้สู้กัน102นะครับ สิงห์ชุมพลนี่มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมนออนวัฒน์ยิมนะครับที่ชลบุรีนะครับอยู่กับทีมงาน เสียยะเมืองชนนะครับผลงานก็มีแพ้ทับหน้านะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับเสือสองแลมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าวันเฮงนะครับไฟล่าสุดคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ชุมพลนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับทับหน้าสอเปรมบุตรนะครับหรือว่ายุทธการมวยไทยนะครับลูกชายของเจ้ายุทธการเพชรปตอนะครับเจอกับลุงสามบีกวยบางคอแหลมนะครับหรือว่าลุงสามบีกออดิศักดิ์นะครับ ทับหน้าก็มวยจากราชบุรีนะครับซ้อมเพชรปตออยู่กับคุณพ่อนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่คู่ชกนะครับลุงสามบีเนี่ยมวยจากพัทลุงนะครับ ซ้อมปอพินพัฒน์นะครับ ก็ประเภทมวยขวานะครับมวยบูเดินหน้าท้าชนคู่นี้ซ้ายเจอขวานะครับผลงานก็มีแพ้น็อกเจ้าเสือดำนะครับไฟล่าสุดสำหรับเจ้าลุง 3B นะครับคู่นี้ชอบไปที่ทับหน้านะครับแล้วก็คู่รองนะครับโคชิววันชัยนะครับเจอกับเพชรพยัคฆ์ก้องธรณีมวยไทยนะครับคู่นี้โคชิต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับ114 ต่อ 115นะครับ โคชินักชกจากญี่ปุ่นนะครับซ้อมนอนนาคศิลป์ที่โตเกียวนะครับก็ประเภทมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับขณะที่เพชรพยัคฆ์เนี่ยมาแทนเจ้าฉัตรเงินเล็กนะครับก็มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่โคชินะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของ เพชรสองแลนะครับ <coughs> เพชรสองแลลาวัยมวยไทยนะครับเจอกับสั่งลบทอไกลเนตรนะครับคู่นี้สู้กัน120นะครับเจ้าเพชรสองแลนี่มวยจากสงขลานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้าชลันนะครับไฟล่าสุดขณะที่ คู่ชกนะครับสั่งลบนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมมราชภัฏจังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ผลงานไฟล่าสุดชนะซูเปอร์บอยนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกเจ้า ลุงพานุนะครับคู่นี้ชอบไปที่สั่งลบนะครับสดมากๆนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบสั่งลบนะครับสั่งลบและก็ เจ้าทับหน้านะครับสั่งลบแล้วก็ทับหน้านะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับเสกสรรเล็กศิษย์ดร.ชาญชัยนะครับเจอกับเพชรพิจิตรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสกสรรเล็กนะครับและก็คู่ที่2ช่วงที่2นะครับจอมพิชิตศิษย์ดร.ชาญชัยนะครับเจอกับรัตนครอึ่งอุบลนะครับคู่นี้สู้กัน115นะครับจอมพิชิตนี่มวยจากชัยภูมินะครับซ้อมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่ราชบุรีนะครับประเภทมวยเข่านะครับมวยเข่าบูเดินหน้าท้าชนหลักเหลี่ยมดีเก่าเกมครับขณะที่รัตนครเนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลนะครับประเภทมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ลั่นนครนะครับและก็คู่ที่3นะครับน้ำพุเกาะพไทยราชนะครับเจอกับสิงห์สุราษฎร์ออูดอุดรนะครับน้ำพุมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมไกลสารภพบ็อกซิ่งยิมนะครับที่กาญจนบุรีครับก็ ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมวยขวาครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสิงห์สุราษฎร์เนี่ยมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมเพชร40,000นะครับประเภทมวยซ้ายครับคู่นี้ขวาเจอซ้ายนะครับคู่นี้ชอบไปที่น้ำพุนะครับและก็คู่รองครับภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเจอกับขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับภูสิงห์มวยศรีสะเกษนะครับซ้อมออกขำอินที่สิงห์บุรีนะครับประเภทมวยเข่านะครับขณะที่ขุนศึกเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนศึกนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ปลายทีวีรุ่น118นะครับเป็นการเจอกันของเจริญสุขบุรณามวยไทยนะครับเจอกับเพชรเดชมวยเด็ด789นะครับเจริญสุขก็มวยเชียงใหม่นะครับประเภทมวยบูครับขณะที่เพชรเดชนะครับมวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจริญสุขนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับเจริญสุขขุนศึกนะครับและก็ภูสิงห์นะครับเจริญสุขขุนศึกและก็ภูสิงห์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ